สวัสดีนะครับนักเรียน วันนี้เรามาพบกับคุณครู ในวิชาการป้องกันการทุจริตนะครับสำหรับการป้องกันการทุจริตนะครับนักเรียน เราก็ได้เรียนกับคุณครูไปแล้ว ตอนที่โรงเรียนเนี่ยได้มีการเปิดเรียน ภายในโรงเรียนเนาะหรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า on-site นะครับนักเรียนก็ไม่กี่อาทิตย์เนาะเราก็ ต้อง หยุดเรียนนะครับเพื่อเป็นการป้องกัน การแพร่ระบาดเชื้อโควิดนะครับก็ไม่เป็นไรลูกการ นะครับเราก็เป็นการร่วมมือกับส่วนรวมนะครับ แต่การที่เราได้หยุดเรียนที่โรงเรียนนะครับไม่เป็นไรเราก็เรียนรู้ผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆนะครับ ต่อไปนะครับสำหรับ วิชาการป้องกันการทุจริตเนี่ยนักเรียน ก็จะเป็นวิชาที่สอนให้พวกเราเนี่ย ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการไม่ทนต่อการทุจริต ฝึกนิสัยฝึกให้เป็นคนที่ สุจริตนั่นเองนะครับก็คือตรงข้ามกับทุจริตเนาะนะครับทุจริตคือสิ่งที่ไม่ดี แต่ถ้าสุจริตคือสิ่งที่ดีๆก็สอนให้พวกเราเนี่ยเป็นคนสุจริตต่อไป นะ ก็ สำหรับวิชาการป้องกันการทุจริตนะครับนักเรียน ภาษาอังกฤษใช้คำว่า anti corruption คำว่า anti เนี่ยมันก็ มีความหมายว่าป้องกันหรือว่าต่อต้าน คำว่า corruption ก็คือการทุจริต ก็ในเมื่อเอาสองคำนี้มารวมกันนะครับก็จะได้ความหมายว่าป้องกันการทุจริตนะครับก็ตามนี้นะนักเรียนเราเรียนรู้ภาษาไทยแล้วก็ควรเรียนรู้ภาษาอังกฤษด้วย นะภาษาอังกฤษทุกวันนี้เป็นภาษาที่เราต้องเรียนรู้เราไม่ควรรู้แค่เฉพาะภาษาไทยนะครับ ใน หน้านี้นะครับหน้า PowerPoint นี้นักเรียนจะเห็นว่ามีสัญลักษณ์ ก็คือมี รูปที่คนเนี่ยเอามือมาไขว้กันอย่างนี้กำหมัดนะครับสองข้าง ในเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์นี้ไม่ได้ใส่มาเพื่อ ความโก้เก๋อะไรแบบเล่นๆอะไรนะครับเป็นเครื่องหมายที่บ่งบอกนะครับ ถึงการต่อต้านการทุจริตนะครับซึ่งทุกวันนี้หน่วยงานต่างๆนะครับของรัฐ ก็ เน้นนะครับการป้องกันการทุจริตเน้นความซื่อสัตย์นะครับ ก็เลย มีวิชานี้มาสอนพวกเราด้วยนะครับสอนเด็กทุกวันนี้นะครับในโรงเรียน ซึ่งเด็กในวันนี้นะครับก็เป็นผู้ใหญ่ในวันหน้าเนาะถ้าเด็ก ทุกวันนี้เป็นคนที่ซื่อสัตย์สุจริตแล้ว ต่อไปในอนาคตก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่ซื่อสัตย์สุจริตด้วยเป็นประชากรที่มีคุณภาพของประเทศต่อไปประเทศเราก็จะเป็นประเทศที่น่าอยู่นะครับต่อไป สัญลักษณ์อย่างนี้นะครับเป็นสัญลักษณ์ป้องกันการทุจริตนะครับ ให้เรารับรู้ด้วยนะครับนักเรียนถ้าพร้อมแล้วนะครับ ก็ไม่รอช้าละไปเรียนรู้เนื้อหากันนะครับของวิชาการป้องกันการทุจริตนะครับของเราในวันนี้เลยครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วนะครับมาดูเนื้อหาของเรานะครับเนื้อหาในส่วนแรกครับนักเรียนครูจะให้พวกเราเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับผลประโยชน์นะครับ ผลประโยชน์ก็คือสิ่งที่ เป็นประโยชน์ได้รับแล้วก่อให้เกิดสิ่งที่แบบดีๆขึ้นนะครับซึ่งผลประโยชน์เนี่ยสามารถที่จะแบ่งออกเป็น2ผลประโยชน์ด้วยกันนะครับก็คือผลประโยชน์ต่อตัวเองกับผลประโยชน์ต่อส่วนรวมนะครับ ผลประโยชน์ต่อตัวเองเป็นยังไงนะครับมาดูเนื้อหากันนะครับสำหรับเนื้อหาของผลประโยชน์ส่วนตัวก็คือสิ่งที่ทำแล้วก่อให้เกิดประโยชน์กับตัวเอง กับเพื่อนตัวเองนะครับกับญาติพี่น้องกับเพื่อนพ้องพวกพ้องตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาเรียกว่าผลประโยชน์ส่วนตัวนะครับ อีกผลประโยชน์หนึ่งที่ครูบอกไปเมื่อกี้ครับคือผลประโยชน์ส่วนรวมผลประโยชน์ส่วนรวมเนี่ยก็คือสิ่งที่ ทำเพื่อส่วนรวมทำแล้วไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์ เฉพาะกับตัวเองทำแล้วเนี่ยส่วนรวมได้รับประโยชน์ ส่วนรวมได้รับสิ่งดีๆนะหรือว่าเป็นการแบบทำนุบำรุงรักษาคงไว้ซึ่งประโยชน์ของส่วนรวม นะในการทำสิ่งนั้นๆอะไรเงี้ยนะครับกิจกรรมนั้นๆเนี่ยทำให้ส่วนรวมเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดี ก็คือช่วยเหลือส่วนรวมอะไรเงี้ยครับเขาเรียกว่าผลประโยชน์ส่วนรวมนะครับอันนี้คือ ในส่วนของผลประโยชน์เนาะนะครับอย่าลืมนะสองอย่างนะครับส่วนตัวแล้วก็ส่วนรวมส่วนตัวหรือว่าส่วนตนนั่นแหละครับแล้วก็ส่วนรวมนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่เราควรจะรู้ควรจะเรียนรู้นะครับจากผลประโยชน์เนี่ยก็คือการแยกแยะนะครับแยกแยะอะไรแยกแยะระหว่างผลประโยชน์ส่วนตัวและก็ส่วนรวมออกจากกัน นะ ซึ่งในวิชานี้นะครับแน่ๆเลยนะครับอยากให้เราเนี่ย แยกแยะระหว่างส่วนตัวกับส่วนรวมออกจากกันให้ได้นะครับไม่เอามาปนกัน สิ่งไหนเป็นผลประโยชน์ส่วนตัวสิ่งไหนเป็นผลประโยชน์ส่วนรวมนะครับเราต้องแยกแยะได้แล้ว ควรฝึกให้เป็นนิสัยด้วย เพื่ออะไรเพื่อให้สังคมของเราเนี่ยเป็นสังคมที่น่าอยู่นะครับเป็นสังคมแห่งความสุจริตนะครับไม่ใช่สังคมทุจริตนะ การแยกแยะผลประโยชน์ส่วนตัวกับส่วนรวมก็คือไม่เอามาปนกันอย่างที่ว่านะครับสิ่งไหนเป็นส่วนตัวสิ่งไหนเป็นส่วนรวมเราต้องแยกแยะออกนะแยกแยะเป็น นะครับไม่เอามาปนกันอันไหนที่ไม่ควรทำอันไหนไม่ควรทำนะครับนักเรียน เราแยกแยะเป็นนะครับเพื่อ อนาคตประเทศชาติของเรานะครับจะได้ดีขึ้น นะเรียนรู้นะครับเดี๋ยวไปดูนะครับตัวอย่างนะครับของผลประโยชน์ส่วนตัวกับตัวอย่างของประโยชน์ส่วนรวมนะครับว่ามันเป็นยังไง นะจะได้เข้าใจอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น นะครับในหน้าต่อไปนะครับ สำหรับหน้านี้นะครับนักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับผลประโยชน์ส่วนตัว ว่ามันเป็นยังไงนะครับซึ่งจะแสดงตัวอย่างให้พวกเราได้ รับรู้และก็ศึกษา ตัวอย่างแรกนะครับของผลประโยชน์ส่วนตัวนะครับ ก็คือการนำวัสดุครุภัณฑ์หลวงไปใช้งานที่บ้าน การนำวัสดุครุภัณฑ์วัสดุครุภัณฑ์หมายถึงอะไรวัสดุครุภัณฑ์หมายถึงสิ่งที่มันเป็นของทางราชการนะครับ เอาไปใช้ที่บ้าน นะครับการนำวัสดุครุภัณฑ์ของ นะครับหน่วยงานเนี่ยไปใช้ที่บ้านเนี่ย มันก็ทำเพื่อตัวเองนะครับไม่ได้ทำเพื่อผู้อื่นซึ่งปกติแล้ววัสดุครุภัณฑ์เนี่ย ของหน่วยงานต่างๆเนี่ยต้องทำเพื่อราชการใช่ไหมครับอย่างในตัวอย่างเนี่ยที่ครูเอารูปมาให้พวกเราดูเป็นตัวอย่างประกอบจะเห็นว่าเป็นคนถือเลื่อย ซึ่งปกติแล้วเลื่อยนะในตัวอย่างเนี่ยใช้ในงานราชการอย่างเช่นถ้ามีภัยพิบัติ ลมพายุพัดต้นไม้หักโค่นอย่างเงี้ย ก็จะมีเจ้าหน้าที่เอาเลื่อยไปตัดต้นไม้ นะครับตัดกิ่งไม้ แต่ อันนั้นคือทำเพื่อส่วนรวมนะครับแต่ ในที่นี้ มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งนำเลื่อย ที่เป็นของหน่วยงานเนี่ยไปใช้ส่วนตัวเอาไป เลื่อยไม้เพื่อที่สร้างบ้านของตนเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นการนำครุภัณฑ์ ของหลวงเนี่ยนะครับหรือของราชการเนี่ยไปใช้ส่วนตัวนะครับส่วนตัวตัวอย่างแรกนะครับตัวอย่างที่สอง นำรถยนต์หลวงไปใช้ส่วนตัว นะครับ รถยนต์หลวงรถยนต์ที่เป็นของหน่วยงานเนี่ยมันต้องใช้เฉพาะ ในหน่วยงาน หรือว่าใช้เพื่อทำกิจทำธุระ เพื่อหน่วยงานนั้นๆอย่างตัวอย่างนะครับรูปภาพ รถขยะนะครับก็จะมีไว้ในตอนเช้า หรือว่าในช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่ง พนักงานนะครับกับคนขับรถขยะก็จะ ตระเวนไปทั่วหมู่บ้านหรือว่าพื้นที่ที่เขารับผิดชอบเพื่อที่จะนำขยะเนี่ย ไปทิ้งนะครับก็คือเก็บขยะนะครับที่อยู่ในถังหน้าบ้านแต่ละบ้านเนี่ยใส่รถแล้วไปทิ้งอะไรเงี้ย แต่มีวันหนึ่ง นะครับมีวันหนึ่งมี เจ้าหน้าที่ จะไปธุระส่วนตัว นำรถขยะขับรถไปเลยนะครับ ไปที่ตรงนั้นตรงนี้เพื่อทำประโยชน์ส่วนตัวอะไรเงี้ยนะครับเขาเรียกว่านำรถยนต์หลวงไปใช้ส่วนตัวนะครับอันนี้คือผลประโยชน์ส่วนตัว แต่ถ้าเอาไปเก็บขยะ นะครับในทุกวันในปกติเนี่ยเป็นการใช้เพื่อส่วนรวมนะครับนักเรียนต้องแยกกันที่ออกนะครับ ส่วน ตัวอย่างต่อมานะครับก็คือการใช้โทรศัพท์ ของหน่วยงานหรือว่าโทรศัพท์หลวงเนี่ยโทรธุระส่วนตัว อันนี้นะครับเป็นการ หาประโยชน์ส่วนตัวนะครับ โทรศัพท์ส่วนรวมหรือว่าโทรศัพท์ของหน่วยงานเนี่ยต้องมีไว้ใช้ในธุระของหน่วยงานนั้นๆนะครับไม่ได้เอามาคุยธุระส่วนตัว นะไม่ใช่ว่า เฮ้ยจะโทรไปสั่งของจะโทรหาแฟนโทรหาเพื่อน ถ้าใช้โทรศัพท์ส่วนตัวแล้วเปลืองตังค์ใช้ของหน่วยงานดีกว่าไม่เปลืองตังค์ตัวเองอะไรเงี้ยนะครับถ้ามีความคิดอย่างเงี้ยถือว่า เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวแล้วนะครับ ตัวอย่างต่อมา การนำอุปกรณ์ไฟฟ้าส่วนตัวมาชาร์จที่ทำงาน อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับถ้าเรามาชาร์จที่ทำงานมันก็เปลืองไฟของ ที่ทำงานใช่ไหมครับ มันไม่ควรที่จะเอามาชาร์จที่ทำงานเพราะว่ามันเป็นของส่วนตัว ถ้า แบตจะหมดนะครับถ้าจำเป็นจริงๆที่จะต้องใช้ เดี๋ยวนี้ทุกวันนี้มีแบตสำรองใช่ไหมครับนักเรียน ก็แบตสำรองสินะครับเตรียมชาร์จจากบ้านเลยนะครับถ้าแบตจะหมดก็ชาร์จเข้าแบตสำรองดีกว่านะครับอันนี้คือเป็นการรักษาผลประโยชน์ส่วนรวมนะครับแต่ถ้ามาชาร์จที่ทำงานเนี่ย ประโยชน์ส่วนตัวล้วนๆนะครับ เหมือนกันนะนักเรียนครูจะบอกให้ฟังนะครับ มี ก่อนหน้านั้นเนี่ยมีนักเรียนบางคนนะครับ นำโทรศัพท์มาเล่นที่โรงเรียนในช่วงวันหยุดนะ แล้ว เอาสายชาร์จมาด้วยชาร์จตรงปลั๊กของโรงเรียนเลยอะไรเงี้ยก็ถือว่านักเรียนคนนั้นเนี่ย ไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมนะเป็นคนที่เห็นประโยชน์ส่วนตัวเลยนะครับไม่ควรทำนะครับนักเรียน ตัวอย่างต่อมา ใช้น้ำประปาหลวงมาล้างรถส่วนตัว ใช้น้ำประปาของ ก็คือน้ำประปาที่ของหน่วยงานนะครับ ซึ่งหน่วยงานนะครับต้องเสียค่าน้ำเสียค่าไฟ แต่ถ้าเราเอา รถเรามาแล้วก็เอาน้ำของที่ทำงานล้าง ที่ทำงานก็ต้องเสียค่าน้ำในการล้างรถให้เรา ซึ่งรถเนี่ยไม่ใช่ของส่วนรวมเป็นของส่วนตัวอย่างเงี้ยก็เลยเป็นสิ่งที่ไม่ควร นะครับถ้าเอามาล้างที่ทำงานนะครับถือว่าเราเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวนะครับไม่ควรทำตัวอย่างของประโยชน์ส่วนตัวนะครับหน้านี้ ต่อมานะครับเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับผลประโยชน์ส่วนรวมกันบ้างนะครับสำหรับหน้าเมื่อกี้นะครับเราได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับสำหรับตัวอย่างของประโยชน์ส่วนตัวนะครับ ต่อมาเป็นประโยชน์ส่วนรวมนะครับตัวอย่างของประโยชน์ส่วนรวมเนี่ยนักเรียน จะเห็นว่านะครับผลประโยชน์ส่วนรวมเนี่ยมันจะเหมือนตรงกันข้ามกับผลประโยชน์ส่วนตัวเมื่อกี้นะครับรูปภาพก็มีนะครับเหมือนกับเมื่อกี้เลยนะครับ มีสิ่งที่แตกต่างกันตรงไหนนะครับเดี๋ยวเราเรียนรู้กัน ตัวอย่างแรก ในผลประโยชน์ส่วนตัวเมื่อกี้บอกว่าการนำวัสดุครุภัณฑ์หลวงไปใช้ที่บ้าน ถือว่าเป็นผลประโยชน์ส่วนตัวนะครับ แต่ถ้าเราไม่นำวัสดุครุภัณฑ์เหล่านั้นเนี่ยไปใช้ที่บ้าน เราเอาไว้ใช้ที่ทำงาน อันนี้ถือว่าเราทำเพื่อส่วนรวมนะครับ เห็นไหมมันตรงกันข้ามนะครับ เมื่อกี้นำไปใช้ แต่ในหน้านี้ผลประโยชน์ส่วนรวมเนี่ยคือไม่นำไปใช้ครูก็แสดงสัญลักษณ์เครื่องหมายนะครับ ให้เราเห็นว่าเป็นกากบาทเนาะก็คือไม่นำไปใช้ นะ อันนี้ ตัวอย่างแรก ตัวอย่างที่สอง ไม่นำรถยนต์หลวงไปใช้ส่วนตัว นะครับ ก็เมื่อเราไม่นำไปใช้ส่วนตัว ตรงกันข้ามใช่ไหมครับ เราก็เอามาใช้เพื่อส่วนรวม นี่คือการทำเพื่อส่วนรวมครับนักเรียน ต่อมา ไม่ใช้โทรศัพท์หลวงโทรธุระส่วนตัว ก็คือโทรศัพท์ในหน่วยงานเนี่ย เราก็ใช้เฉพาะคุยเกี่ยวกับธุระ คุยกับ งานของหน่วยงาน นั้นๆ ไม่เอามาคุยธุระส่วนตัว ไม่ได้เอามาคุยเรื่อง คุยหาแฟน ไม่เอามาคุยเรื่องซื้อของอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือเราทำเพื่อส่วนรวมนะครับนักเรียน ตัวอย่างต่อมา ตัวอย่างที่ 4 แล้วก็คือไม่นำอุปกรณ์ไฟฟ้า นะครับ มาใช้ที่ทำงานในภาพคือโทรศัพท์ แต่ที่จริงทุกวันนี้ไม่ได้มีแค่เฉพาะโทรศัพท์นะที่ต้องชาร์จแบตใช่ไหมครับ มีลำโพงวิทยุอะไรต่างๆ ที่ต้องชาร์จแบตอะไรเงี้ย สิ่งเหล่านั้นทั้งหมด ไม่นำมาชาร์จที่โรงเรียน มาชาร์จที่โรงเรียนหรือว่ามาชาร์จที่ทำงานเนี่ย มันเปลืองไฟ มันเปลืองพลังงานของหน่วยงาน ซึ่งเมื่อเราชาร์จที่หน่วยงานแล้ว หน่วยงานก็เสียค่าไฟ เราไม่ได้เสียค่าไฟอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้คือการคำนึงถึงส่วนรวม นะครับ ตัวอย่างต่อมาสุดท้าย อันนี้จะไม่เหมือนไม่ตรงกันข้ามกับ ในสไลด์เมื่อกี้หรือว่าหน้าเมื่อกี้ ในหน้านี้บอกว่าข้อที่5เนี่ยบอกว่าไม่รับของ จากผู้มาติดต่อนะครับ ไม่รับของจากผู้มาติดต่อหมายถึงว่า ถ้าเรานะครับ ในกรณีมีคนมาติดต่องานนะครับเขาต้องการความสะดวก แล้วก็ไวในการติดต่อเพื่อให้งานนั้นๆเนี่ยสำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยดีแล้วก็ไวอะไรเงี้ยเขาอาจจะเอาของเล็กๆน้อยๆมามอบให้เจ้าหน้าที่เพื่อให้ช่วยทำงานให้ด้วยความรวดเร็วและว่องไวอะไรเงี้ยนะครับ ที่จริงเนี่ย เจ้าหน้าที่หรือว่าเจ้า หน้าที่หรือว่าข้าราชการเนี่ยเขาทำงานเพื่อ ข้าราชการอยู่แล้วเพื่อหน่วยงานอยู่แล้ว ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาอะไรมามอบให้หรอกเขาทำให้อยู่แล้ว แต่มีเจ้าหน้าที่บางคนนะต้องเน้นนะครับว่าแค่บางคน ถ้าไม่เอาของอะไรมามอบให้ไม่มีอะไรมาเร่ง ทำให้ช้าหรือว่าอาจจะไม่ทำเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเลือกทำให้เฉพาะคนที่ มีผลประโยชน์ด้วยอะไรเงี้ยนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ แต่ ถ้ารับเนี่ยคือ เห็นแก่ส่วนตัวแต่ถ้าไม่รับเนี่ย เป็นการคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมนะครับในที่นี้ก็เลยมี ตัวอย่างว่าไม่รับของขวัญจากผู้ที่มาติดต่อนะครับอันนี้เป็นการคำนึงถึงประโยชน์ส่วน รวมนะครับนักเรียน สำหรับหัวข้อต่อมานะครับเป็นหัวข้อที่จะให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับ เขาเรียกว่าการทำงานโดยใช้ระบบคิดฐาน2นักเรียน ระบบคิดฐาน2เนี่ยภาษาอังกฤษใช้คำว่า digital นะครับ คิดฐาน2หมายถึงว่าคิดแค่2อย่างครับนักเรียน ดีไม่ดีควรไม่ควร นะครับ สิ่งไหนไม่ควรทำนะครับสิ่งไหนควรทำนะครับคือคิดแยกแยะได้ถ้าใครคิดฐาน2ได้คือคนที่คิดแยกแยะระหว่างสิ่งที่ดีสิ่งที่ไม่ดีออกจากกันได้สิ่งที่ควรทำสิ่งที่ไม่ควรทำออกจากกันได้ ซึ่งใน ตัวอย่างก็จะมีนะครับ ไม่นำ น้ำประปาของทางราชการเนี่ยไปใช้นะครับส่วนตัวไม่เอามาล้างรถอะไรเงี้ยนะครับของส่วนตัวอะไรเงี้ย ไม่นำอุปกรณ์ไฟฟ้ามาชาร์จอะไรที่ทำงานนะครับ ไม่ใช้โทรศัพท์ที่ทำงานอะไรเงี้ยคือแยกแยะได้ว่ามันเป็นของส่วนตัวไม่ใช่ของส่วนรวมไม่ควรที่จะมายุ่งกันไม่เอามาเกี่ยวกัน อันนี้เขาเรียกว่าการคิดฐาน2เป็นนะครับ ส่วนถ้าตรงกันข้ามถ้าคิดฐาน2ไม่เป็นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการคิดแบบฐาน10นะ ก็คืออนาล็อกภาษาอังกฤษนะอนาล็อกครับ แต่ถ้าคิดฐาน2 digital นะ นะครับการคิดแบบฐาน10หรือว่าอนาล็อกเนี่ยก็คือแบบ เอามาปนกันไปหมดเลยนะครับแยกแยะไม่ออกเนี่ยนักเรียนก็คือมันเยอะใช่ไหมครับ สิ่งอะไรมันเยอะๆเนี่ยแยกแยะไม่ออกนะครับเป็นการคิดแบบฐาน10แยกแยะไม่ออกว่าอันนี้ของส่วนตัวอันนี้ของส่วนรวมอันนี้ควรทำอันนี้ไม่ควรทำ แยกแยะไม่ออกละ อันนี้คือการคิดแบบฐาน10คิดไม่เป็นนะครับซึ่ง ไม่ควรทำนะนักเรียนพอจะเข้าใจยังครับระหว่าง คิดแบบฐาน10กับฐาน2คิดฐาน2เนี่ยก็คือแยกแยะ ออกระหว่างสิ่งที่ควรทำกับไม่ควรทำ ส่วนการคิดฐาน2เนี่ยแยกแยะไม่ออกปะปนเปะปากันไปหมด นะครับว่าควรไม่ควรอะไรเงี้ยก็เลยทำให้แบบ ใช้ชีวิตแบบโอ้โหไม่เป็นอะไรเงี้ยปฏิบัติตัวไม่เป็นไม่ถูกต้องก็เรียกว่าอันนั้นคิดฐาน10คิดไม่เป็นแต่ถ้าคิดเป็นคิดถูกต้องเรียกว่าคิดฐาน2นะครับนักเรียนควรฝึกตัวเองนะครับให้เป็นคนที่ คิดได้อย่างถูกต้องแยกแยะสิ่งต่างๆออกจากกันได้ถูกต้องแยกแยะว่าอันนี้ควรทำอันนี้ไม่ควรทำแยกแยะวิเคราะห์เป็นนะครับว่า เอ๊ะเพราะอะไรนะอันนี้ มันเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับ ควรคิดควรฝึกนะครับ ฝึกสมองเราบ่อยๆสมองของคนเราถ้าฝึกถ้าใช้ มันจะยิ่งเก่งยิ่งดีแล้วก็ยิ่งพัฒนาขึ้นนะครับนักเรียนแต่ถ้าไม่ฝึกไม่ใช้ สมองคนเราเนี่ยก็เหมือนแบบไม่ได้ใช้งานนะลูกมันก็อาจจะ ไม่ ดีคิดอะไรต่างๆก็ไม่คล่องนะครับ ขอฝากไว้นะครับนักเรียน สำหรับ เนื้อหาของการป้องกันทุจริตในวันนี้ ครูก็จะจบ เพียงแค่เท่านี้ก่อนนะครับจบที่ การคิดฐาน2นะครับ ก่อนที่จะจากกันในวันนี้นะครับครูจะพูดถึง แบบฝึกหัด ที่ครูเนี่ยจะให้พวกเราเนี่ยได้ทำเพื่อที่จะเป็นการทบทวนความรู้ที่ได้เรียนกันในวันนี้ แบบฝึกหัดของครูเนี่ย มีทั้งหมด10ข้อด้วยกัน นะครับ10ข้อด้วยกัน ซึ่งครูใช้ระบบนะครับ Google Form นะครับ ซึ่งครูสร้างไว้แล้วนะครับเดี๋ยวครูจะส่งลิงก์นะครับลิงก์ ที่จะให้นักเรียนเนี่ยคลิกเข้าไปเพื่อ เขียนชื่อ พิมพ์ชื่อนามสกุลเนาะแล้วก็เลขที่ครับแล้วก็ทำ แบบทดสอบมีอยู่10ข้อเป็นการทบทวนความรู้นะครับนักเรียน นะแล้วก็เก็บคะแนนด้วย ถ้านักเรียนเนี่ยไม่เข้าใจ เนื้อหาส่วนไหนครูพูดไวไปอะไรเงี้ยนะครับก็ สามารถที่จะสอบถามครูนะครับมาทางช่องทาง แชทนะครับ Facebook Line นะครับได้ตลอดเวลานะครับ หรือไม่อย่างนั้นนักเรียนก็ดูวิดีโอนะครับที่ครูสอนเนี่ย ซ้ำได้ใช่ไหมครับ ก็จะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับนักเรียนว่านักเรียนเนี่ย ในช่วงที่หยุด ในสถานการณ์โควิดเนี่ยครับนักเรียน หยุดเฉพาะการไม่มาเรียนที่โรงเรียนนะครับนักเรียนแต่การเรียนรู้ไม่หยุดนะครับนักเรียนคนเราเนี่ยไม่ควรหยุดการเรียนรู้ การเรียนรู้เนี่ยทำให้คนเราเนี่ยเป็นคนได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับนักเรียน เรียนรู้ตลอดไปนะครับ ก็ขอจบการเรียนการสอนนะครับไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะเดี๋ยวครูจะส่งลิงก์ไปให้นะครับวันนี้ก็ไว้เท่านี้ครับนักเรียนสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ